ถ้าจะถามว่าชาวลัคนาราศีอะไรเนี่ยมีเสน่ห์แบบอบอุ่นจริงใจดูมั่นคงนะคะ ดูนิ่งๆสบายๆต้องยกให้พฤษภ แต่ว่าถ้าใครได้รู้จักพฤษภจริงๆนะแม่หมอดูดวงมาเนี่ยบอกได้เลยว่า ภายนอกพฤษภอาจจะดูสงบดูนิ่งดูใจดีดูสบายๆจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนดื้อมากนะคะดื้อเงียบรั้นมากนะคะคือพฤษภแต่เขาจะเป็นสไตล์ที่ว่าเขาจะไม่มาโต้เถียงอะไรใครเขาจะมีความต่อต้านภายในใจนะคะด้วยอิทธิพลที่เขาเป็นธาตุดินสัญลักษณ์คือวัวแล้วเป็นดาวศุกร์อีกการแสดงออกของเขาเนี่ยสมมุติคุณโต้เถียงอะไรกับใครพฤษภถ้าไม่ชอบต่อต้านในใจไม่เชื่อต่อให้ฟ้าจะถล่มดินจะทลายนะคะเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆซึ่งมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียก็ได้เหมือนกันนะทีนี้แม่หมอจะขอชี้แจงก่อนนะคะคลิปนี้ใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีแต่โหราศาสตร์ไทยจะใช้ลัคนาเป็นหลักนะคะถ้าใครยังไม่ทราบในเรื่องว่าเป็นคนลัคนาอะไรเนี่ยสามารถ search ตามเว็บหมอดูได้นะคะฟรีก็มีนะส่วนใครจะยึดตามราศีก็ใช้ได้เช่นเดียวกันอันนี้เรากลับมาเข้าเรื่องของพฤษภก่อน พฤษภเนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของความอดทน การทำงานของเขาเนี่ยส่วนมากเราจะเจอพฤษภเนี่ยมีความชำนาญ งานเฉพาะด้านได้ดีนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหทำงานสไตล์แบบ10ปี20ปีอยู่ที่เดิมจนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยต้องยกให้พฤษภนะเป็นคนที่มีความอดทนสูง แล้วก็เวลาที่มีความเชื่อมั่นอะไรหรืออยากได้อะไรหรือ ต้องการอะไรหรือมีแผนการอะไรในใจพฤษภเขาสุดนะเขาจะอดทนจนกว่าเขาจะไปถึงจะทำอยู่อย่างนั้นนี่คือความอดทนของพฤษภนะคะการงานของพฤษภจริงๆอ่ะเหมาะกับงานที่ ต้องทำประจำทำซ้ำๆหรืองานพวกเทคนิคเชียลพิเศษนะคะพวกงานสายบัญชีสายธนาคารสายวิศวะนะคะอะไรที่มันต้องอาศัยฝีมือความชำนาญเนี่ยต้องยกให้พฤษภนะคะการทุ่มเทความรับผิดชอบของพฤษภเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะเข้าที่ดูดวงมาพฤษภมักจะเป็นคนเก่ง แต่อย่างไรก็ดีนะคะพฤษภเนี่ยด้วยดาวที่เป็นดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์ เงิน อะไรก็ได้คือเป็นคนที่อดทนชอบความมั่นคงเพราะเป็นธาตุดินนะคะเป็นวัวด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะแต่ทุกอย่างบรรทัดฐานทุกอย่างเงื่อนไขคือเรื่องเงินความมั่นคงในเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญสมมุติว่าแม่หมอบอกว่าเฮ้ยเขาอดทนทำงานเก่งเหลือเกินอ๋อเงินต้องดีด้วยค่ะนะคะถ้าเกิดเขาจะอยู่ที่ไหนแล้วเงินไม่ดีนี่เขาพร้อมออกนะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะคะ สอง ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่หาเงินได้เก่งวางแผนระยะยาวเรื่องของการเงินได้ดีนะคะจริงๆใครที่คบกับพฤษภเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคงนะคะเพราะพฤษภจะมองการไกลเพราะกลัวความไม่ปลอดภัยในชีวิตนะคะแต่ว่าด้วยอิทธิพลที่ดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์บางครั้งก็จะเสีย นะคะจ่ายไปกับเรื่องที่มันเป็นความสุขความต้องการของตัวเองเนี่ยแหละอาจจะจ่ายง่ายหน่อยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังส่วนในเรื่องของ เพื่อนฝูงหรือการทำงานเนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งนะคะศักยภาพในการทำงานของพฤษภค่อนข้างสูงเป็นคนที่ครูพักรักจำได้ดีเรียนรู้ได้เก่งนะคะอะไรที่ไม่รู้คุณจะหาคำตอบได้ จนรู้อ่ะนี่คือสไตล์พฤษภอดทนทำจนสุดนะคะเพราะฉะนั้นคุณมักจะเป็นที่น่าเชื่อถือต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะต่อเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยพฤษภจะอยู่โดดเด่นเสมอเพราะเป็นคนรับผิดชอบงานได้ดีแต่ข้อเสียก็คือว่าเมื่ออยู่ในการทำงานนะด้วยความปกติอาจจะเป็นคนใจดียิ้มน่ารักน่ารักนะคะแต่เวลาทำงานเนี่ยเพราะความเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง อาจจะไม่ชอบยืดหยุ่นกับในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นในการทำงานของคุณเนี่ยอาจจะเป็นทั้งข้อดีข้อเสียด้วยก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อนฝูงเนี่ยถ้าเกิด ให้ความสนิทให้ใจแล้วพฤษภสุดนะแต่อย่าได้หักหลังพฤษภนะพฤษภเนี่ยเหมือนไม่โกรธนะแต่ถ้าเขาโกรธเขาเกลียดเนี่ยเขาก็ไม่เอาเหมือนกันเขาก็มีจุดบอกแล้วว่าพฤษภบทเป็นคนดื้อรั้นโอ้โห ใครก็เปลี่ยนยากยกให้พฤษภได้เลยแต่เขาไม่ใช่คนใจร้ายนะคะทีนี้สไตล์ของพฤษภเนี่ย แม่หมอมองว่าส่วนมากพฤษภจะค่อนข้างมีฐานะนะไม่ว่าชีวิตจะเริ่มต้นยังไงหรือตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่า พฤษภมักจะมีแผนการที่ดีแล้วก็มีความอดทนที่ดีบางอย่างอาจจะดูช้าไปบ้างในเรื่องของ การงานธุรกิจการงานแต่เขาจะมองการไกลเสมอแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนค่อยๆทำเพราะฉะนั้นพฤษภสุดท้ายแล้วมักจะมีความมั่นคงหรือร่ำรวยได้เสมอนะคะส่วนเรื่องของความรักอย่างที่บอกนะคะพฤษภชอบอะไรที่มั่นคงเพราะฉะนั้นการเลือกความรักเนี่ยมันต้องประกอบอะไรหลายๆอย่างอาจจะได้คู่แบบไม่ต้องร่ำรวยมากแต่ก็ต้องดูแล้วว่าไปด้วยกันได้ไหมหรือมีความมั่นคงระยะยาวไหมอาจจะไม่ใช่คนที่จะชอบความรักแบบหวือหวาสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดรักแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ยพฤษภให้เต็มที่ทุ่มเทกายใจนะคะ เต็มที่ตลอดเวลานะแต่บางอย่างบอกแล้วว่าพฤษภมักมีจุดยืนเป็นของตัวเองก็กลับกลายเป็นว่าบางครั้งก็เหมือนจะไป บงการไกลๆกับในเรื่องของบุตรหลานบริวารหรือคนในครอบครัวแต่ก็จะไม่ใช่มุมในเรื่องของความรุนแรงพฤษภอาจจะมีจิตวิทยามีการใช้คำพูดนู่นนี่นั่นแต่ต้องอยู่ในกรอบที่พฤษภคิดมาแล้วเนี่ยคือความเจ็บจี๊ดของพฤษภเนี่ยความแสบๆของพฤษภนะคะเขานิ่งๆต้องบอกงี้ว่าเขานิ่งๆแต่กินลึกแน่นอนนะคะส่วนด้านการเสริมบุญ จริงๆเนี่ย การเสริมดวงเสริมบุญเนี่ยถ้าเราเน้นในเรื่องของการกระทำมันก็ได้แต่หลักๆเลยล่ะเราอาจจะต้องพิจารณาถึงตัวเราสักนิดหนึ่งคุณอาจจะบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนยึดติดหรือมีจุดยืนหรือเป็นคนที่มีจุด รั้นๆบ้างนะคะบางอย่างนะก็อาจจะต้องรู้จักปล่อยวางปล่อยความเครียดนะคะยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนก็กลัวการเปลี่ยนแปลงจนมากเกินไปเกิดความเครียดหรือบางอย่างพอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็อาจจะเครียดได้อันเนี้ยการทำบุญที่ดีที่สุดคือการทำบุญกับตัวเองคือเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะคะปล่อยความเครียดให้อภัยตัวเองก็น่าจะดีเนาะส่วนในเรื่องของการทำบุญนะคะโดยถ้าเอาตามดวงนะ ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ก็อาจจะถวายพวกดอกไม้ทำบุญพวกดอกไม้เครื่องหอมนะ ไหว้พระด้วยพวงมาลัยก็ได้หรือถ้าจะทำบุญตามธาตุดินเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของพวก อิฐหินปูนทรายนะคะทำบุญกับ สิ่งก่อสร้างที่เกิดประโยชน์โรงพยาบาลวัดวาอารามโรงเรียนขาดแคลนผู้ยากไร้ก็ทำบุญได้นะ นะคะรวมถึงพวกสัตว์ที่ถูกกักขังวัวควายนะคะนกปลาอะไรเงี้ยนะคะเป็นการเสริมพลังแล้วก็อาจจะช่วยคลายความยึดติดอันนี้เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อสรุปแล้วนะลัคนาราศีพฤษภคุณน่ะเป็นคนที่มีความมีเสน่ห์สำหรับแม่หมอนะดูดวงมาพฤษภเป็นคนที่มีเสน่ห์ อบอุ่นจริงใจทำอะไรก็มักจะมีความสำเร็จแต่คุณจะแฝงไว้ด้วยความเครียดหรือจุดยืนเฉพาะตัวคุณกลัวว่าชีวิตคุณไม่มั่นคงแต่ชีวิตคุณน่ะบางทีคุณมั่นคงแล้วนะแต่มันจะได้ดั่งใจคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณต้องถามใจตัวเองให้ดีๆปล่อยวางบ้างก็ได้นะคะคุณเนี่ยมีทั้งพลังที่ดีนะมีเสน่ห์ทำอะไรแล้วอ่ะพฤษภมักจะประสบความสำเร็จแต่มันค่อนข้างช้าแต่ชัวร์แน่นอนนะบางอย่างก็ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆปล่อยวางบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะคะแม่หมอเนี่ยทำดวงลัคนาราศีทั้ง12ลัคนาราศีเลยทุกเดือนถ้าคิดว่าเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะอย่างน้อยก็ฟังเป็นกำลังใจกันไปโชคดีค่ะ